สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในวันนี้นะครับ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงสัปดาห์ท้ายๆของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับท่ามกลางสถานการณ์ราคามันสำปะหลังในช่วงนี้ค่อนข้างจะผันผวนสูงนะครับ ปรากฏว่าโรงแป้งเริ่มที่จะมีปรับราคาขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันในส่วนของร้านรับซื้อยังไม่ปรับนะครับบางพื้นที่กลับปรับราคาลงด้วยซ้ำนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงนี้ปริมาณมันสำปะหลังออกน้อยแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งลดลงเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีข่าวดีที่น่าสนใจนะครับจากการเปิดเผยโดยช่อง เจ็ด ซี เอช เจ็ด นะครับ ก็ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมากระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการเจรจากับทางด้านซาอุนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียในการที่จะขยายตลาดส่งออกมันนะครับหวังช่วยดันราคาซึ่งก็อาจจะเห็นผลในปีหน้านะครับท่านผู้ชมปีนี้คงยังไม่เห็นผลเท่าไหร่เนื่องจากว่าปีนี้ส่วนใหญ่ภาพรวมมันก็ออกเกือบหมดแล้วนะครับก็จะเหลือไม่กี่ส่วนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นแนวทางที่ดีเนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าสาเหตุที่มันสำปะหลังราคาตกหนักเนื่องจาก เราส่งออกไปยังจีนได้น้อยนะครับเราพึ่งการส่งออกจีนไปมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอตลาดจีนมีปัญหาก็ส่งผลทำให้ราคาเราร่วงหนักนะครับ เพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าต่างประเทศก็ได้มีการเจรจากับทางด้านซาอุนะครับในการที่จะขอให้ส่งออกนะครับ พาณิชย์เร่งเจรจาซาอุดิอาระเบียขยายตลาดส่งออกมันสำปะหลังสู่อุตสาหกรรมอาหารสัตว์รายใหญ่นะครับ ก็หวังรองรับผลผลิตฤดูกาลใหม่ไม่ให้ราคาตกต่ำนะครับ เป็นการสบช่องขยายตลาดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนโดยฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังข้าวอ้อยข้าวโพด ถั่วยางพาราปาล์มน้ำมันนะครับใช้ได้หมดนะครับ ก็หนึ่งซองสิบกรัมฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ฉีดได้เจ็ดวันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับก็สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือในเรื่องของการแตกตัวนะครับโดยเฉพาะพืชที่กำลังเล็กกำลังต้องการจะเร่งการเจริญเติบโตก็จะแตกตัวได้ดีนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มกรดฮีมิกช่วยเติมนะครับ หนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับส.เกษตรวันหยุดนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี นะครับส.เกษตรวันหยุดในราคา ซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจากห้าร้อยบาทเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สั่งตั้งแต่สองซองขึ้นไปฟรีค่าส่งแล้วก็พิเศษนะครับถ้าสั่งตั้งแต่ห้าซองขึ้นไปเหลือซองละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับคุ้มนะครับท่านผู้ชมทดลองใช้แล้วได้ผลทั้งอ้อยข้าวมันสำปะหลังนะครับ แล้วก็ หนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับตก ไร่ละไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ รับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรวันหยุดนะครับในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ สำหรับ ในเรื่อง ที่ทางกรมการค้าต่างประเทศนะครับโดยเปิดเผยโดยคุณอารดาเฟื่องทองนะครับอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับโดยกรมการค้าต่างประเทศจับมือร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนเดินทางขยายตลาดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยไปยังอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ที่มีศักยภาพณกรุงริยาดและเมืองเจดดานะครับเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคาดว่าจะสร้างความต้องการล่วงหน้าในตลาดได้ก่อนเข้าสู่ฤดูกาลผลิตมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกเก้า นี้นะครับ ทั้งนี้คุณอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่าการเจรจาเปิดตลาดอาหารสัตว์ณกรุงริยาดและเมืองเจดดานะครับประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งถือว่าเป็นเป็นตลาดใหม่ที่มีโอกาสของสินค้ามันสำปะหลังไทยเนื่องจากมีอุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ในอินเดียนะครับเช่นปศุสัตว์และประมงรวมถึงรัฐบาลซาอุดิอาระเบียมีนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์ส่งผลให้มีศักยภาพในการรองรับธัญพืชต่างๆจำนวนมากเพื่อนำไปผลิตเป็นอาหารสัตว์ เพิ่มช่องทางการส่งออกมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งนี้สำหรับการเจรจาณกรุงริยาดจะพูดคุยกับผู้ผลิตอาหารสัตว์รายใหญ่ที่มีศักยภาพของซาอุดิอาระเบียเช่นบริษัทอาระเบียน Arabian Agriculture Service Company นะครับ เอ อาร์ เอ เอส ซี โอ และ เอ ไอ Sanabian นะครับ เอ ไอ Sanabian Group เอ ไอ Sanabia Group Industrial นะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์ และเนื้อสัตว์รายสำคัญของประเทศซาอุดิอาระเบีย ที่มีบทบาทสำคัญด้านความมั่นคงทางอาหารในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือนะครับ ส่วนเมืองเจดดาซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญของซาอุดิอาระเบียจะเจรจา ขยายตลาดกับผู้นำเข้าและผลิตอาหารสัตว์รายสำคัญของซาอุดิอาระเบียเช่นบริษัทเฟเกียนนะเฟกกี้นะฟีดบริษัทยูไนเต็ดฟีดและเซเรียม เอ ไอ เซรานีอิสซึ่งผู้ประกอบการข้างต้นเป็นผู้ค้ารายใหม่ที่ไม่เคยใช้มันสำปะหลังมาก่อน ดังนั้นจึงถือเป็นการเปิดตลาดซาอุดิอาระเบีย เพื่อเพิ่มโอกาสในการส่งออกให้กับผู้ประกอบการไทยและเป็นการกระจายความเสี่ยงและลดการพึ่งพาตลาดส่งออกเพียงตลาดเดียวก็คือประเทศจีนนะครับช่วงนี้เราพึ่งพาประเทศจีนแค่จังหวัดแค่ประเทศเดียวที่เป็นหลักนะครับ ซึ่งเวลาตลาดจีนมีปัญหาก็ที่เห็นมานะครับก็คือส่งผลทำให้ในส่วนของ ประเทศ ไทยนะครับ ราคามันร่วงหนักเพราะว่าราคาจีนมีปัญหานะครับ ทั้งนี้จากการเปิดเผยของนางอาราอานางอาราดานะครับกล่าวเปิดท้ายว่านอกจากนี้กรมจะใช้โอกาสนี้ในเกินในการเชิญผู้นำที่มีศักยภาพ จากซาอุดิอาระเบียเข้าร่วมงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด World Tropicola World Tropico Tropica Conference สองพันสิบห้า นะครับ ดับเบิลยู ที ซี สองพันสิบห้า ที่จะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม เพื่อแสดงศักยภาพของไทยในฐานะผู้ผลิตมันสำปะหลังรายใหญ่และผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังอันดับหนึ่งของโลก รวมทั้งเป็นเวทีให้ผู้ซื้อผู้ขายทั่วโลกได้มีการเจรจาซื้อขายและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน โดยภายในงานจะมีการทำความตกลงซื้อขายสินค้ามันสำปะหลังเพื่อหาตลาดล่วงหน้าและผลักดันการส่งออกให้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนนะครับในการที่จะไปเปิดตลาดที่ประเทศ อินเดียนะครับ ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งก็น่าจะมีข่าวดีนะครับหวังว่าจะช่วยดันราคาในช่วง ฤดูกาลหน้าที่จะเริ่มประมาณ เดือนตุลาคม หกแปด นะครับฤดูกาลมัน หกแปดทับหกเก้า นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนก็ โทรสั่งซื้อหรือว่าจะสแกนไลน์สั่งซื้อจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้ารับชมผ่านเพจก็ สามารถที่จะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจในส่วนของ แนวทางนะครับน่าจะเป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะมาได้ถูกทางในเรื่องของ การที่จะให้ตลาดมันสำปะหลังโตอย่างยั่งยืนนะครับนั่นก็คือการขยายตลาด ลดพาลดการพึ่งพาส่งออกจีนให้ลดลงนะครับแต่ว่าไปเพิ่มในส่วนของอินเดียนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์ขอบคุณข้อมูลจากช่อง เจ็ด ซี เอช เจ็ด New นะครับที่นำเสนอข้อมูลแล้วก็ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ร่วมสนับสนุนในส่วนของ ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ